หมูบินผาดแผลงนะคะ ไบร์ทลิ่ง เจ็ท ทีม นะคะได้เตรียมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ชมเป็นครั้งแรกค่ะ
หมู่บินผลัดแผลงไบลิ่งเจสทีมเริ่มแสดงด้วยท่าสุดผลัดแผลงและหวาดเสียวที่เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมชาวไทยได้เป็นอย่างดีตามด้วยอีกหนึ่งท่วงท่าดากอนพญามังกรและ Ocean Master Wave ไบลิ่งเจสทีมเป็นหมู่บินพลเรือนจำนวนเจ็ดเครื่องที่ได้ทำการแสดงโดยนักบินมืออาชีพและเครื่องบินแบบ แอล สามสิบเก้า ซึ่งนักบินผู้ทำการบินทุกคนมีชั่วโมงการบินไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ชั่วโมงบิน และทำการบินมาแล้วกว่า สามสิบสอง ประเทศ อาทิจีน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย และนี่เป็นครั้งแรกที่มาจัดแสดงในประเทศไทย ทางกองทัพอากาศได้จัดแสดงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่กิฟเพนที่มีความคล่องตัวสูง โดยมีขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจการป้องกันทางอากาศ และคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอีกด้วยเครื่องบินขับไล่กิฟเพนเป็นอากาศยานที่เข้าประจำการล่าสุดของกองทัพอากาศ ณ กองบินเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตามด้วยการแสดงสมรรถนะเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ที่เป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง โดยมีขีดความสามารถในการรบระดับสายตา ด้วยอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ สามารถตรวจจับเป้าหมายและอากาศยานที่บินในระยะต่ำได้ทุกสภาพอากาศ รวมทั้งโจมตีเป้าหมายและทิ้งระเบิดได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงของกองทัพอากาศที่ประจำการณกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมา และกองบินสี่จังหวัดนครสวรรค์ ด้านเด็กชายโชติพิษปรุงเกียรติ หนึ่งในผู้ชมการแสดงครั้งนี้บอกว่ารู้สึกสนุกและคุ้มค่ากับเวลาที่รอคอย
สนุกมากเลยครับ
สนุกไงบ้างครับ
ก็มีเรื่องที่เครื่องบินบินเป็นหมู่แล้วก็แตะออกจากกันนะครับ รอเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ดูแต่คุ้มมากเลยครับที่รอก็บิน
ครับ ขอบคุณครับ ท่าน ขอบคุณครับที่ให้ความร่วมมือครับพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ
ไอ้ กิฟเพนกวินแล้วก็เอสสิบหกอะครับบินเร็วมาก
วันนี้ กองทัพอากาศขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมเฉลิมฉลอง
ครับ และชอบโชว์ไหนมากที่สุดครับ
ในวันที่ระลึกกองทัพอากาศในวันนี้
โชว์ Brighting Team อะครับ
ครับ
ได้มีช่างภาพกิตติมศักดิ์คัตสึฮิโกะ ทุคุนากะ ช่างภาพชาวญี่ปุ่นฝีมือระดับโลก ซึ่งเคยฝากผลงานจากการถ่ายภาพท่าอากาศยานของกองทัพอากาศในหนังสือศักยภาพเหนือขอบฟ้าเมื่อปีที่ผ่านมา มาร่วมบันทึกการแสดงในครั้งประวัติศาสตร์นี้อีกด้วย อาทรพุกสุขถ่ายภาพ ประภพรนักน้อย เดลินิวส์ทีวี รายงาน